เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างนะท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีทำเลดีด้วยครับ หลังนี้ บ้านสวย บ้านชั้นเดียวครับมีครับ มีพื้นที่เหลือๆตามนี้ครับจอดรถได้เยอะ จะต่อเติมสร้างเพิ่มทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะครับ แปลงนี้ครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน สี่สิบเก้า ตารางเมตรครับ มีระเบียง จัดไว้อย่างดีครับสวยงามสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทสวนอาหารครับ บรรยากาศดีนะครับ ด้านหลังเป็นวิวทุ่งวิวบ่อโล่งๆ มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยกันแบบไม่เปลี่ยวครับ นั่งเล่นสบายๆ พร้อมต่อเติมครัวนอกบ้านไว้ให้แล้วเรียบร้อย แถมแอร์ให้สี่ตัว ปั๊มน้ำ แทงน้ำ พัดลมเพดาน แปลงนี้ครับใกล้กับวัด หงส์ทองนะครับ หลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ตัวบ้านก็สวยงามตามนี้ มีถึงสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีมาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ รอบนอกก็ไม่แออัดนะครับ เป็นแปลงน้ำนะครับ บรรยากาศดีพื้นที่โล่งๆเลย ที่ดินนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ พิกัดที่ตั้งอยู่คลองสองครับ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านใดสนใจมองหาที่ดินโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ